สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติมหาวิทยาลัยขอนแก่น เดิมชื่อมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2509 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2510 ภาพที่เห็นเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จเปิดมหาวิทยาลัยสมัยนั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดสอนตั้งแต่ป.ตรีถึงป.เอก ปัจจุบันมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลเป็นอธิการบดี คติพจน์ของมหาวิทยาลัยคือวิทยาจริยาปัญญา ตราประจำมหาวิทยาลัยเป็นรูปเทพยดา กระนาบองค์พระธาตุพนม อัญเชิญมิ่งมงคลประทานแก่สถาบัน สถิตเหนือขอนไม้ ซึ่งสลักเป็นชื่อมหาวิทยาลัย พื้นหลังแบ่งเป็น3ช่องมีความหมายว่า คุณธรรมของนักศึกษา3ประการได้แก่ วิทยาหมายถึงความรู้ดี จริยาหมายถึงความประพฤติดี และปัญญาหมายถึงความฉลาด เกิดแต่การเรียนดีและคิดดี สีประจำมหาวิทยาลัยคือสีดินแดงนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศภายในสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ